สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เหยื่อตกปลา The Big Fish แล้วก็ เอฟ ซี กวางทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินกับน้าป้อมนะคะ ก็ ตั้งใจที่จะ มาสืบสานศิลปวัฒนธรรม การละเล่นของวิถีล้านนาเนาะ วิถีของคนเมืองเฮาก็คือการละเล่นจนกวาง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกวางค่อนข้างจะหายากแล้วก็เขียมมาก ยิ่งดอยหลวงตอนนี้นี่บ่มีแล้วนะเจ้า บ่มีให้หันเห็นเลย ดอยหลวงแรงขนาดเจ้า ทำให้ละออนน่ะไก่กวางละออนบ่สามารถที่จะยิบจะกำกวางได้เลย เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีราคาสูง พอมีราคาสูงปุ๊บนี่อัตราการซื้อของเด็กก็จะมีแล้วก็เด็กก็จะ ก็คือ บ่มีตังที่จะเล่นได้อ่ะเจ้า ฉะนั้นแอดมินกับน้าป้อมก็เลยบอกว่า ปีนี้เนาะทำมาหลายปีแล้วน่าจะสองสามปีเข้ามานี่ละ ก็คือแจกกวางให้ละออน แถวแถวบ้านคนละตัวสองตัวเอาไปเล่นแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมีการจัดสายแข่งจนกันให้ละออนจนกัน เพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมของเขาให้สืบต่อไปเนาะถ้าหากว่าละออนยุคใหม่อ่ะเปิ้นมาสนใจเปิ้น พอกับโทรศัพท์เนี้ย ศิลปวัฒนธรรมเราเนี่ยมันก็จะสูญหายไป พร้อมกับกาลเวลาเนาะเราก็อยากจะให้เปิ้น รักษาไว้นะคะโดยการ support เปิ้นปีนี้แอดมินก็แจกไม้พันเนาะแล้วก็แจกกวางให้ละออนเขาเขาไป ดูแลแล้วก็เลี้ยงแล้วก็เดี๋ยวมาจนกัน
พูดมาเนี่ยพูดมา
ราคา
อย่างก็
ตอนนี้หน้าบ้านแต่เขาไม่
ราคาบ้านนั้นจดราคาบ้านนั้น
เอาเอาเอา
เนี่ยครับเป็น ได้หายบอไหม
โอ้มิน
สีแดงวะ
รอบหน้าปีแล้วจะหึงรอบหนึ่ง
เดี๋ยวไอ้อย่างเงี้ยไม่เล่น เอาแบบคนเดียวเลย
รอบนี้เอาไม้พันกับกวางตัวน้อยไปเลี้ยงลองเลี้ยงกันพอก่อนละอ่อนน้อย
เนี่ยจากอี อืมนี่ก็ทิ้งเล่นจ่างคนเดียวนี่
อือฮึ
มือบางมองไม่เห็น
อืม เอาทำมา ใช่ใช่ ทำงี้แหละอันนั้นก็เอาไว้ข้างล่าง เออ แล้วก็เอานี้มา ตอนกันมัดเยี่ยมมากเก่งมากลูก นี่แหละวิธีการมัดเขากวาง อ่ะเอาอีกรอบแล้ว
แบบนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เอา
ใช่
เดี๋ยวก่อน เอานี้แบบนี้แล้วก็เอามาทับแบบนี้
เออถูกต้องเยี่ยมมากเก่งมาก
แบบนี้
อือฮึ
เอ้ ย
เยี่ยมมาก
ไม่ง่ายนะ
นี่ไง เนี่ย นี่
หวังก่อน
เนี่ยอุ้ยดุด
โอ้ยเนี่ยมันมันอ่ะมันจิอ้อยเปลี่ยนเปลี่ยนสายกันเปลี่ยนสายนะก่อน
ก้นฮักว่ะ
เปลี่ยนสายก่อนเปลี่ยนสายก่อน
แต่ยัง ดุดแล้วกินแล้วกินแล้ว
ยังเหลือต้องเปลี่ยนสายก่อน
เนี่ยเออว่ะ เอออย่าได้แล้ว
โอเคมาจังแล้ว
เมื่อกี้เปลี่ยนสายอะไรเหรอ
อ่ะล้อมาจากยังอ่ะลองมาล้อ
ไอ้อานยาจางกองมาสายกวาง
จ้า
อย่าได้หรอ
เนี่ยบาจ้า
เออ
ได้แล้ว
เนี่ยบาจ้าเนี่ย
ไม่ไหนแม่มัดแล้ว
เออเอานี่ออก
เนี่ยบาจ้าตรงนี้เนี่ยบาจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้ วิธีการมัดสายกวาง กำแรกเอามัดอย่างนี้ มันดึง
ป้องบอก
เนี่ย
เนี่ยเนาะ
ไว้
สลับวง
เฮ้ยตุ้งจะพูด
เออมาสลับวงถูกต้องแล้วก็สลับมา ก็อี
แล้วก็ดึง
กดโก
นี่เออแล้วก็ดึงเอาแม่ดึงใจ
มัน
ดึง
ใกล้แบบสวยนะเนี่ย
เนี่ยเนาะ โอเคเหรอเอาอันลองทำเหรอ
แต่มันอายตึงไหน
ไม่เอาเนี่ยออก
มาตัวนี้ก่อน
อ๋อหลังจากที่ละออนลูกโรงเรียนมาเหมือนแรง
จุ่มน้ำ
เออเดี๋ยวพอไอเจเป็นตัวอย่างไอเจจะทำเมื่อ
อย่าไปเลย
เอากวางว่ายน้ำ ต้องตั้งใจเฮียนด้วยนะให้มันตั้งใจเฮียนจนกวางแบบเก่ง
เอาก่อน
เอาแม่งลุง
แม่อีลุง
บ้องทิศอีลุง
เออบอกป้องมาติดอีลุ่มเม
เนี่ยไดจุ่มเลยกะ
เอา เอากวางว่ายน้ำเอากวางลอยลงในน้ำให้นับหนึ่งถึง ถึงสามสิบอ๋อ
เอาสามสิบยังไงอ่ะเอาไปเจ็ดกัน
เร็วๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบ
เดี๋ยวกันกระลูก
อืม
สอง
มันไปตันได้อันนี้อย่างห้าสาวอ่ะ
บัลงอ่ะ จะได้นับจะได้
อ่าหนึ่งสองสามลงเลยลูก
นับจะได้หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบขึ้นเลยลูก
ไม่รู้
เจ๊แล้วขอ
ขึ้นแล้วมัดกวางไว้
แล้วก็บิน
เจ๊ เจ๊มา
จุ่มไปเลยแล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาจุเลย
ไม่ยากเปิดเลย แม่แม่ถึงสามแล้วไง
เออ
ตั้งเท้าก็ได้
เอาไปสามสิบ
เสร็จแล้วเอามันปล่อยลงแล้วก็เอามันบินลูกมันคืนมามันจะได้แบบบิน มันจะได้กินอ้อยอิ่ม
นึกว่าตามคนสุดท้าย
ไม่เจ๊มาให้หน่อย
ไอ้เมงน่ะนี่
โอ้โห มันลง
เออกำมือเปิดการเตอร์เออเออมันมันเนียน
รอจนมันจะหยุดอ่ะ
น่ะวนแหมหมอ
เอาไปเลย เอาเอาเอา คุณมาบอกเลยกัน
พ่อบอกป้องอะไรครับ เออเมีย
เอาไปเดี๋ยวมันบินรอไปจี
กวางกวางไว้ป้องอ่ะ
เอาเหอะโตเกียว
อ๋อเกียว อ๋อ
ขอบคุณครับลูก
ได้ก็เขาเข้าใจ
เปิดเปิดพอเกียวัเปิดพอ
ขอบคุณคร บ
ไอ้อย่างแค่ขอเบอร์เองไหม
เออคือตะเกียวเปิดเองคุณ
เออแม่มาเจอ
ไอ้อย่าง
เออ
ของไอ้ปูน
ตะเกียวเลย
ไอ้อย่างไง
ขอตะเกียวตะเกียวเปิดเอง
นี่กวางนี่อู้ นี่เขาจะงาม มาพอ นี่
เดี๋ยวให้ไอเจเอาจอยน่องใส่
มาดิไอ้จี เขาจะงาม
ไอตัวยังมีเจียวเลยต้องบินเห็น
เออบัตรเกียวบัตรยูบัตรเกียวลงคลิป
หาเจียกจุ๊บป่ะ
บัตรเกียวลงคลิปอยู่แต่เป็น
เออเอาเจียกอ่ะ
เล่นั่งเลยเรา
แต่มันก็เล่นอยู่ บัตรเกียวบัตรเกียว
เอามาแหละ
บัตรเกียววันเสาร์วันเสาร์ไปแรงมามาเจอกันมาดูไข่นะ
มาเรือลงมาลูกเลยเนาะ
จะแข่งกวางเรา
เป็นนมน้อย
เอาจุ่มน้ำมัน
วันเสาร์ที่เธอได้นั่นนะ
เอาจุ่มอุ้ยเจ็บ
ป้องคน ตาวิ
เสาร์หน้าน่ะ
สิบวิสามสิบวิ
เสาร์หน้าที่เขาจะไปสัมภาษณ์
นับเร็วๆนะ